มีชัยชนะแล้วก็เสมอกับเมืองทองยูไนเต็ดในเกมที่ผ่านมา เชิญคุณสะสมพบประเสริฐเลยครับ
สำหรับเกม ในไทยลีกทุกเกมนะครับเป็นเกมที่ยากนะครับ ไม่ว่าจะเจอใครก็แล้วแต่ ยิ่งในเกมหน้าเจอกับ ที โอ ที เนี่ย ทุกคนทราบดีว่า ที โอ ที เป็นทีมที่ด้วยระบบแล้วเล่นในความเหนียวนะฮะเพราะว่าพี่ชายทำงานก็ค่อนข้างละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นการไปเล่นในในบ้านของ ที โอ ที ด้วยก็ยิ่งยิ่งทำให้โจทย์มันยากขึ้น แต่ผมก็ยังยังเชื่อมั่นว่า turning point ของทีมมาแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ กำลังใจนักเตะแล้วก็รวมไปถึงสตาฟหรือว่าจนกระทั่งประธานสโมสรเองก็ เริ่มเริ่มที่จะ มีความผ่อนคลายมากขึ้นนะครับแล้วก็ หวังว่าในเกมที่เราจะลงสนามไม่ว่าจะเจอ ที โอ ที หรือนัดต่อไปแล้วแต่ คงจะมีแต้มเพื่อตอบแทนในความทุ่มเทของทุกคนด้วยนะ
มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บไหมฮะ
เอ่อตอนนี้ก็ก็เริ่มมีประกาศสิทธิ์ยังยังไม่ดียังไม่ดีนะครับแล้วก็ ในส่วนของสมปองก็ยังมีอาการเหนื่อยล้าตลอดนะครับแล้วก็ มีในส่วนของอาลีฟนะฮะยังไม่สมบูรณ์นะครับจริงๆแล้วอาลีฟเนี่ยเป็นหนึ่งในในจิ๊กซอว์อยู่แล้วที่ที่อยากจะใช้แต่ตอนนี้ ก็ต้องพักอีกอย่างน้อยสอง สองถึงสามสัปดาห์นะฮะแล้วก็ในส่วนของเดี่ยวกิติพลเนี่ย อาจจะต้องรออีกสักสองอาทิตย์นะครับกำลังบ่มอยู่นะฮะ บ่มนานอาจจะเน่าก็ได้ เชื่อว่าสองทีมนี้ ไม่ต่างกันมากนะครับออกได้สามหน้าครับเสมอแพ้มีได้หมดนะครับนะฮะเพราะฉะนั้น ผมก็ยังเชื่อว่าเป็นเกมที่น่าดูนะครับเพราะว่า นักเตะแต่ละคนก็รู้จักกันดีนะครับก็เป็นเครือข่ายเครือเดียวกับมองเทพเก่าเพราะฉะนั้นก็คงรู้ไส้รู้พุงกันพอสมควรนะครับ
ถ้าชนะเกมนี้นี่ไปไกลเลยนะฮะแบงคอกยูไนเต็ดคาดหวัง
มันเป็นมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับคือแอบคิดไว้แหละว่าเกมนี้มันเป็นมันเป็นช่วงจังหวะที่ดีแล้วว่าถ้า ถ้าคุณสามารถ ผ่าน ที โอ ที ได้ นะครับ คุณจะขยับไป อยู่ประมาณกลางๆแล้วจะถีบกลุ่มข้างล่างซึ่งผมย้ำว่ากลุ่มข้างล่างเนี่ย มีโอกาสเป็นไปสูงมากนะครับถ้าคุณเก็บคะแนนได้เรื่อยๆมันก็จะห่างแล้วก็ทำให้สถานการณ์ของทีมนั้น มัน มันดูดูมีราศีขึ้นนะ
คิดยังไงกับซาเวจครับศูนย์หน้าของ ที โอ ที จะสร้างปัญหาให้กับแบงคอกขนาดไหนครับ
ก็นักเตะสิบเอ็ดคนของ ที โอ ที สร้างปัญหาให้พวกผมตลอดนะฮะ
มาทาง ที โอ ที บ้างนะครับ
สมบูรณ์นะครับ ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บเลย แล้วก็ไม่มีติดโทษแบน นะครับ
ก็และถ้ามองถึงทีมแบงคอกที่จะต้องออกไปเยือน
ครับ
คิดว่ายังไงบ้างครับ
ก็ทีมแบงคอก ช่วงสองเกมหลังสุดท้ายเนี่ยผลงานดีมาก ก็เป็นทีมที่ประมาทไม่ได้เลยนะครับ โดยเฉพาะผลงานของโค้ชเตี้ยก็รู้อยู่ว่าเป็นเป็นโค้ชที่มีฝีมือนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่การเล่นในบ้านเนี่ยเราต้องเน้นสามแต้มเป็นหลักครับ
ครับ ก็เป็นการพิสูจน์กึ๋นกันด้วยนะฮะระหว่างเสือเตี้ย กับมาราโดน่ากล้วยน้ำไทยนะฮะสะสมพบประเสริฐกับสม
สถานการณ์ทีมเวลานี้นะครับ จากนัด ล่าสุดกับสงขลาเนี่ย ผมก็ดูอยู่ เก้าสิบ นาทีเต็มเนี่ย ถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ผม เกมที่ทำเกมได้ดีเนี่ย ผมว่าถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะว่าลูกทีมไม่คมกองหน้าไม่คมมันก็ไม่ใช่ เพราะว่าแต่ละลูกที่ ชีเปาก็ดีหรือว่าโคบินันก็ดีเนี่ยที่ทำที่พยายามทำประตูแล้ว ผู้รักษาประตูเซฟได้หรือ เสาประตูช่วยเซฟเนี่ย มันก็เลยสรุปไม่ได้ว่ากองหน้าผมมันไม่คม มันกลายเป็นแห้งชามน้ำชามหรือเปล่า แต่มีอย่างหนึ่งแล้วผมว่าของผม ที่จะต้องแก้ไขด่วนเลยคือต้อง ต้องทำบุญใหญ่อะครับ ต้องทำบุญใหญ่สักครั้งหนึ่งนะครับ เพราะวันนั้นเกมก็ไม่ได้เป็นรองสงขลาเลยแม้แต่นิดเดียว เรื่องการวางตัวของโค้ชก็วางตัวได้ดี การวางแผนเกมก็ทำได้ดี ตัวผู้เล่นก็เล่นได้ดี แต่มาโดนนาทีที่ แปดสิบบวกสี่ นี่ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับวันนั้น
เก้าสิบบวกสี่
เก้าสิบบวกสี่ครับโทษครับ
ครับ
คือมองยังไงครับ สามสี่ เกมในฤดูกาลนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องของการสื่อสารระหว่างผู้รักษาประตูกับแผงหลังของโอสถ
ไม่ใช่มีปัญหาเรื่องการสื่อสารนะครับ ผมว่ามันมีปัญหาที่ประตูมันรับหลุดเองครับ มันไม่ใช่สื่อสารนะ คือคือ
ต้องพยายามสุภาพ
ทำไมมันหมูอย่างนี้ใช่ไหมผมจะถาม
เออ มันไม่ใช่สื่อสารนะครับ เพราะว่าลูกที่แพ้ ที โอ ที อ่ะ ผมถามประตู ผมถามว่าทำไมมันหลุดง่ายได้อะไรอย่างนั้น เขาก็ตอบว่าเขาสมองเขาคิดไปแล้ว
อืม
ว่ารับไปแล้ว
ว่าถ้าได้ลูกปั๊บเนี่ยจะต้องไปให้ใคร
จะโยนเลย อ่า
ในระหว่างที่สมองมันไปแล้วเนี่ย แต่มือมันยังทำตามไม่ทันนะครับ ปรากฏว่าหลุดลงมา ตกใส่ นักเตะ ที โอ ที เขาก็ตีเข่าเข้าประตูไปเลย
จะมีการ rotation ไหมฮะจากเหตุการณ์พวกนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ
ปกตินี่ก็ rotation อยู่ ก็ก็มีปรับตำแหน่งหลายหลายหลายคนแล้วนะครับ แต่ผู้รักษาประตูเองเนี่ย ณ เวลานี้นะครับ ผมว่า เขาก็ผิดพลาดน้อยนะครับ แต่ผิดพลาดทีไรก็เสียประตูทุกที ผมว่า
เจอบุรีรัมย์นี่คาดหวังขนาดไหนครับ
ความคาดหวังนะครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าบุรีรัมย์ก็เป็นทีมที่สมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทยณเวลานี้นะครับ ผมยังมีความมั่นใจว่า ผมไม่กลัวครับ
ครับ
แต่นักบอลมันกลัวเปล่าไม่รู้แต่ผมไม่กลัว
กังวลไหมฮะ
แต่ แต่ผมมั่นใจนะครับว่า
ครับ
ผมไปคราวนี้ผมน่าจะสร้างผลงานได้ดี ได้ดีทีเดียวแล้วครับ
ครับ กังวลไหมฮะที่บุรีรัมย์มีโค้ชใหม่เข้ามา ซึ่งเป็น head ของ head coach อีกทีหนึ่ง จะทำให้งานหนักขึ้นไหมครับ
ก็ก็กังวลเหมือนกันนะครับ จริงจริงๆแล้วผมกลัว ผมกลัว อะไรนะ head ของ head coach นั่นแหละ มันพูดว่าไม่กลัวมันก็ไม่ได้ ผมก็กลัวครับ
ครับ
ก็ไม่รู้จะถามอะไรต่อแล้ว
ไม่มีคำถามอะไรใช่ไหม
ไม่ถามดีกว่า
ครับประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็คงจะให้ ทางราชบุรีก่อนเลยไหม
เอาครับ
เดี๋ยวเพราะว่าโค้ชแจ็ค
ไปด้วย
ก็นะครับเกมที่แล้วเจอสุพรรณบุรีน่าเสียดายนะที่ที่เก็บสามแต้มไม่ได้ ครับแต่ก็ ก็ไม่เป็นไรนะครับกำลังใจเด็กก็ ผมว่าจากเกมที่แล้วด้วยศักยภาพของตัวผู้เล่นต้องยอมรับว่าสุพรรณดีกว่าอยู่แล้วครับแต่ว่า ทางราชบุรีก็ทุกคนก็ทำผลงานได้ดีเพราะฉะนั้นก็น่าจะต่อเนื่องไปถึงแมตช์ บีจีด้วยนะครับ
คิดว่าผลงาน ความพร้อมของเกมที่จะเจอกับบางกอกกล๊าสนี่เป็นไงบ้างครับ
ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับว่าเราหมดโอกาสใช้และเอกภูมินะครับกับกับพรชัยแล้วนะครับเพราะผ่าปิดเทอมยาวครับรวมถึง ต้องรอเช็คความฟิตของ เจ้าโชกับประหยัดดุลยาด้วยนะครับรวมถึง นฤพลด้วยนะครับเพราะเกิดการบาดเจ็บนะครับ ก็แต่ก็ด้วย ความฟิตซ้อมแล้วก็ความมุ่งมั่นมากกว่านะครับจากเกมที่แล้วที่ผมบอกเมื่อกี้ แล้วยิ่ง บี จี กับราชบุรีอันดับใกล้เคียงกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องอย่างน้อยก็ต้องพยายามแชร์แต้มจาก บี จี ให้ได้นะครับ
หญ้าเทียมนี่กังวล
มีแน่นอนครับปัญหาเรื่องหญ้าเทียมนะครับแต่ก็ เราก็ได้มีการซ้อมหญ้าเทียมไว้บ้างแล้ว
เริ่มจะทำอะไรได้เป็นรูปเป็นร่างบ้างยังฮะ
ครับก็เราเริ่มต้นไม่ดีนะครับ เราไปพ่ายชลบุรีนอกบ้านสามประตูต่อหนึ่งนะครับ ซึ่งผมเวลาเตรียมทีมแค่แค่วันเดียวนะครับผมนะครับในส่วนของการเล่นกับ ราชบุรีในวัน วันที่ สิบสอง นะครับ เป้าหมายยังชัดเจนเหมือนเดิมนะครับ เป็นสามแต้มนะครับในบ้านนะครับผมเราได้กลับมาเล่นในบ้านอีกครั้งหนึ่ง และอย่างหนึ่งผู้เล่นค่อนข้างจะสมบูรณ์ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนอกที่หายการบาดเจ็บกลับมา อย่างปีเตอร์แลงหรือโกลันเนี่ยค่อนข้างจะกลับมาช่วยเกมได้ในการเล่นกับ ราชบุรีในวันที่ สิบสอง ครับผม
ตรงนี้เนี่ยมองปัญหาของบางกอกกล๊าสคืออยู่ที่จุดไหนบ้างฮะหลังจากที่ได้คุมทีมไปเกมแรกไปแล้ว
คือเรื่องของของความเข้าใจเกมในบางแท็กติกนะครับ ซึ่งซึ่งต้องทำความเข้าใจกับผู้เล่นให้ให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมและ สไตล์ในการเล่นก็คงจะต้องเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับ ตาม คุณภาพของผู้เล่นและก็ตาม แท็กติกที่เราจะเล่นกับคู่ต่อสู้ด้วยครับ
เกมรับนี่มีปัญหาเยอะไหมครับ
ก็สองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยเราพยายามแก้ไขข้อบกพร่องของทีมโดยเฉพาะ การเล่นเป็นฝ่ายรับนะครับผมโดยเฉพาะ back four เนี่ยนะครับเราพยายามจะแก้ไข สองวันที่ผ่านมาเนี่ยเราพยายามแก้ไขอยู่แล้วนะครับ คิดว่าในวันที่ สิบสอง การเล่นกับราชบุรีคงจะดีขึ้นครับผม
อันนี้มองไปถึง
ก็ พี่แต๊กเข้ามาก็ก็ได้วางระบบ ให้ผู้เล่นเข้าใจมากขึ้น ตอนนี้ก็ พี่แต๊กก็วางระบบเกมรุกเกมเกมรับอย่างเงี้ยครับ ก็ถ้าเกิดว่านักนักบอลเข้าใจเร็ว ปรับตัวเข้าเข้ากับระบบที่พี่แต๊กวางไว้ ผมว่า ทีมมันน่าจะกลับมามามาเร็วแล้วเข้าเข้าสู่เส้นทางครับ
ครับ ก็ไม่มีปัญหานะฮะ ในส่วนของทีมก็เดินต่อไป
ก็ในส่วนของทีมผมว่านักบอลทุกคนตอนนี้ก็มุ่งมั่นที่จะพิสูจน์ตัวเอง แล้วก็ต้องการที่จะโชว์ แล้วก็พร้อมที่จะเล่นตามที่แจ็คบอก ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ
ครับ
ก็ครับพร้อมครับ
ขอบคุณครับ เชิญครับคำถามจากผู้สื่อข่าว